สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะพาไปเที่ยวฟาร์มนะคะ จะพาไปเที่ยวดูฟาร์มอโวคาโดค่ะ ไปเบิงทงไฮทงหน้าเนาะจ้ะมื้อนี้ วันอาทิตย์เนาะจ้ะ เก็บมาขึ้นรถแล้วนะจ้ะ กะสิเสียงดังจักหน่อยเนาะ อัน คุณฮานส์นะคะ เริ่มเอาหมาออกมาละ สิพากันไปชมสวนอะโวคาโดจักหน่อยเนาะจ้ะไปเบิงฝนตกหนักหนักจ้ะมื้อนี้อากาศมืดครึ้มเนาะ มาหอดนะคะมาหอดหน้าแล้วมาหอดฟาร์มล่ะ กะให้อาหารป่าก่อนนะจ๊ะ หกหก อืม อันนี้บ่ได้ปลา ปลาบ่ได้เอามาปล่อยได้อจ้ะ เป็นปลาธรรมชาติ อันนี้กระต้นพยุงไหหลำค่ะ กระปลูกผสมผสานกันไปหั่นละเนาะ มาทาได้น้ำเพลิน ถ้าได้อีกสิบปีได้ตัดขายน้ำเพลินนอกจากฝนตกบ่เศร้า อันนี้เป็นปลาขาวนะจ๊ะ ปลาขาว มาเองโดยธรรมชาตินะจ๊ะบ่ได้เลี้ยงเด้อ แต่ว่าก็เอาอาหารมาให้กินเพราะว่ามันเป็นสาพลาสติก มันบ่มีผัก เกิดธรรมชาติเนาะ เป็นปลาขาวเนาะจ้ะปลาขาวปลาซิว ฝนกระตกอากาศมืดครึ้มตกซุมื้อเนาะจ้ะเดี๋ยวนี้บ่หยุดจักเทื่อ
Rain coming.
อืม ฝนตกมาอีกแล้ว
Can hear. You see?
อะไร อุ้ย ระวังมือเด้อ
อยากกระโดดลงน้ำ
ต้องเอา swimming suit มาโอ้โอ้มากับไปมุดน้ำแล้วบาดนี้
Swim.
โอ้
I want to swim, Dad.
You can.
ผมขอว่ายน้ำ
Where your swimming suit อเล็กอยากว่ายน้ำน้องอเล็กอยากว่ายน้ำ
มันมี swimming suit น่ะ
อืมใส่แต่ส่งในบ่
มันมีข้างใน
ส่งในก็บ่ได้ใส่
น้ำอยากไปว่ายน้ำ
It rained.
Yes, raining. โอ้ยฝนพุ่นนะจ้ะฟ้ามืดมาตายฟ้ามืดมาแล้วฝนกำลังสิตก
อยากว่ายน้ำอ่ะ
อันนั้นเป็นหมากตูดแหลมนะจ๊ะเป็นปาล์มปูดตูดแหลมเฮา
อยากว่ายน้ำปั๊บ อยาก
You want to swim? นั่นก็ต้นมะกล้วยเนาะจ้ะ
Sound like the rain hitting on like a tin roof or something.
อืม
น้ำอยากว่ายน้ำ
This one we have to plant out the next
I want to
Yeah.
this one out.
swim.
There's two to to change. See, this one's still growing, but
Yeah.
I think I'll put a new one in there. And there's one over there at the back there somewhere.
Yeah.
Dad, I want to swim.
ได้อยู่ตามธรรมชาติเนาะจ้ะ
Jump in and swim.
น้ำอยากว่ายน้ำ
โอ้ยน้องอเล็กอยากว่ายน้ำเอ้า
ขอสภาพดี
เออว่ายหมดเลยแล้วก็ขึ้นข้างหลังว่ายตรงเลยถอดเสื้อผ้าแล้วก็โดดเลยโดด
อย่าเพิ่งรองเท้าก่อน
โดดโอ้ยน้องอเล็กอยากเห็นน้ำแน่บ่ได้เนาะ อยาก
Just take your shirt off and then just use your
อยากลอยน้ำ
shorts. You got underpants on?
I don't have.
Okay, just swim in your shorts.
เอาถอดเสื้อลอยน้ำเอามาลงไปน้ำจากโตนี่เด้ไปลอยน้ำน่ะ
Dad,
Mm-hmm.
you think who should I take?
เอาน้องไข่หวานว่ายด้วย
No, Jew.
จื้อ
I'm not a Pookie. That would be I will try Pookie.
Pookie can also swim. You already fall?
No, I I practice him. I will practice her.
Pookie already fell in many times.
Uh, no, I practice. จะทำร้ายชีวิตจู่
ฝนตกก็ว่ายน้ำนะคะฝนตกก็ว่ายน้ำเนาะไปไป
Just swim a little bit around and come back.
อืม
Hmm. I want to because I'm scared.
Why are you scared?
ต้นอะโวคาโดถือฝนงามคักอืม
I already took all the yellow leaf off.
อือหือ
Mm.
ปีหน้าก็สิออกดอกเป็นหน่วยอ่ะเนาะนี่อืม
Yeah, come look here.
โอ้ยพิงคตันออกดอกเนาะ
You think Pinkerton?
Yes, this one Pinkerton.
Uh-huh.
ตัวนี้หน่อยนึง
Come look here.
เมตรห้าสิบมันนี่
Because th this one is in the row.
ออกดอกแล้ว อย่า
So this is not Pinkerton here. Fertilizer, because the new shoots, that it's su sucking a lot of energy now, you know. It needs, it needs food at this time.
อืม
There, there will be, of course, plenty of, of energy already inside
Yeah. อืม
from before in the ground.
This one um, กำลังปลงใบ
What? Look at the buds here.
Yeah.
Dad, there's dog fur on my body.
Mm-hmm.
ออกดอกเนาะอะโวคาโด
Look here.
I think just flower and then they don't have any fruit, just flower.
Mm-hmm.
อันนี้ยังไม่ได้ให้ลูกนะคะ ยังไม่ออกลูกแล้วจ้ะ พิงคตันนะ
Come. Which would you say is what uh, which of these guys has?
งามเนาะ โอ้งาม โอ้เสียงนกเดี๋ยวเสียงนกเสียงกา เสียงนกเนาะจ้ะ I think have the baby there อันนั้น bird.
But you see, look at these two Rincon like this because it's a nice looking tree, nice color. It grows nice and tall straight up.
ต้นนี้น้อยนะจ๊ะ ที่กำลังสิให้ผลผลิตเนาะ
A reed. Okay, come, let's go.
ต้นเตี้ยๆนี่จ้ะเมตรห้าสิบ
It grew in Tom's garden at the back there.
ตะกะแตนโอ้ฝนมาแล้วฝนมาแล้ว โอ้
Okay, come, one more thing I want to show you quickly.
เดี๋ยว
Come.
ฝนมาแล้วจ้า
Sprayed the uh, uh, peroxide on there.
ปีหน้าก็สิให้ผลผลิตหลายละต้นนี้
Actually, I got cold.
มาหาเบิ่ง
ผมจะกระโดดลงไปว่ายน้ำ
ได้ปลาไหมนี่มีปลาไหมดักปลาคุณตาดักปลาไปยกสิมีได้ไหม
Did you bring a towel for your father?
No.
Huh?
Bring what?
A towel.
Why have to bring for him?
Because the, the towel is gone. Four cup.
ฝนตกลงมาอีกแล้วเด้อจ้า อันนี้มาให้ อันนี้ปลาเลี้ยงเนาะสานี่เป็นปลาเลี้ยงเนาะจ้าเป็นปลาตะเพียนโอ้คุณน่ะตกตลอดนะจ้าฝนตกตลอด ขอบคุณหลายๆเด้อที่ติดตามรับชมนะจ้าก็สิมาอัปเดตเรื่อยๆหั่นละฝนในวันที่ฝนตกเนาะเฮ็ดหยังบ่ได้